สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ <coughs> มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์สองดาบนะคะ วันนี้จะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะ รวมถึงจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลด้วยนะคะนะ คิงดาบนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะนะ พอดูเหมือนว่าใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากังวลใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะ อัศวินเหรียญนะคะนะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางนะคะ ในการขยับขยายกิจการหรือต่อยอดธุรกิจก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Emperor นะคะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันไปนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ อย่าย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าปัญหามีเอาไว้ให้แก้ไข มีเอาไว้ให้เราเผชิญหน้านะคะนะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด ทัศนคติความคิดเห็นด้วยนะคะ อาจจะเกิดการขัดแย้งกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะคะ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะนะ คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ รวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะรวมถึงใครบางคนมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ ได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะนะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนคนเกิดวันอาทิตย์นะคะนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ช่วงนี้ใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะ ดูเหมือนความรักจะจืดชืดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ความรักไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ง้องแง้งกันระหองระแหงกันนะคะนะ เรียกว่ามีคำพูดที่กระทบกระทั่งนั่นเองนะคะนะ แต่ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะนะ โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ สายตากระดูกเข่าข้อด้วยนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภมีนะคะนะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะนะ ตัวเลขจากอายุคุณพ่อนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขสี่ เลขสอง เลขหนึ่ง และเลขศูนย์นะคะ ที่จะให้โชค ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันจันทร์ดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ The Lover นะคะ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดี มีช่องทาง มีลู่ทาง มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจากันนะคะ เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดีนะคะ บุตรบริวารลูกหลานนะคะ จะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะนะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะนะ เป็นไปในทิศทางที่ดียังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะ ดวงมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ราชินีเหรียญนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์ใช้เงินเก่งนะคะนะ เข้ามาก้อนใหญ่ก็ออกไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะนะ รวมถึงคนเกิดวันจันทร์นะคะนะ เรียกว่ามีรายได้เข้ามาไม่ขาดนะคะ วันนี้ใครที่ทำเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายนะคะ การเป็นนายหน้า การเป็นเซลล์นะคะนะ ก็เรียกว่าจะมีเงินจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะ โบนัสเข้ามานะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วคนเกิดวันจันทร์เป็นความรักที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ เอาใจใส่ดูแลกันดี ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เป็นคู่หูเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันนะคะ คอยเกื้อหนุนกันนั่นเองนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าโชคลาภมีนะคะนะ มีโชคมีลาภอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะ ก็มีเลขศูนย์เลขหกเลขหนึ่งนะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารสอง สามมาดูนะคะ คนเกิดวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันอังคารอัศวินดาบนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันนะคะ รวมถึงอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกะทันหันด้วยนะคะหกเหรียญนะคะ ดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะ The Empress นะคะนะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะนะ รวมถึงหน้าที่การงานวันนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายมีรายได้มีกำไรเข้ามานะคะนะ เรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองดีในหน้าที่การงานนะคะ The Fool นะคะ ใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะว่างงานตกงานนะคะ แต่หมอฟ้ามองว่ายังมีในเรื่องของรายได้นะคะ ด้านอื่นเข้ามานั่นเองนะคะ เพราะว่า The Fool ขึ้นมานะคะนะ ก็เรียกว่า คนเกิดวันอังคารนะคะนะ ต้องต้องคิดบวกเข้าไว้นะคะ ในวันนี้นะคะนะ อย่าคิดในด้านลบนะคะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขานะคะนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะนะเรียกว่าต้องอารมณ์ดีต้องสนุกสนานต้องเฮฮาอย่าอยู่ในสภาวะของความเครียดนะคะนะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะนะ จะทำอะไรก็ให้คิดหน้าคิดหลังคิดทบทวนให้ดีก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะ ใช้เงินเก่งมากนะคะ หามากใช้มากได้มาจ่ายไปนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่รักเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอาหรือจากคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะนะ เรียกว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ให้รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะคนเกิดวันอังคารมีดวงของการเดินทางนะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ ใครบางคนอาจจะเดินทางไปทำงานแล้วก็พักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะ มีบ้างทะเลาะกันงอนกันนะคะนะ ใครมีปัญหากันอยู่มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะรวมถึงนะคะ คนมีคู่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะนะ แต่คนโสดนะคะ คนเกิดวันอังคารส่วนใหญ่จะเป็นคนเจ้าชู้นะคะนะ เจ้าชู้แบบเงียบๆนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอังคารก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ อาจจะเกิดอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบลื่นหกล้มนะคะนะ หรือใครที่ขับรถก็เรียกว่าอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหตุมีเหตุให้ต้องแบบรถเฉี่ยวรถชนนะคะ ในช่วงนี้ รวมถึงคนเกิดวันอังคารกินเก่งทานเก่งระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับคนด้อยโอกาสทำบุญโดยการใส่บาตรทำบุญในตอนเช้ากรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วจะมีโชคมีลาภนะคะนะตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลขศูนย์มีเลขสามนะคะ แล้วก็เลขหกนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนเกิดวันพุธจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนเกิดวันพุธแปดไม้เท้านะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงใครที่ทำงานอยู่ช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานมากความรับผิดชอบหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ The World นะคะนะก็เรียกว่าดวงดีมีโชคมีลาภนะคะนะมีดวงของการเดินทางนะคะ การติดต่อการพูดคุยการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะ การค้าขายในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลนะคะ จะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนะคะ รวมถึง The World นะคะ ใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้ในโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ การจัดการการวางแผนงาน การวางโครงการ การมีไอเดีย มีโปรเจกต์ มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะนะ ที่รออยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพุธกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะ คุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนั่นเองนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันพุธนะคะ จะไปติดต่อนะคะนะ หรือเดินทางไปทำงานนะคะ แต่งตัวให้สวยให้เนียบให้ดูดีเข้าไว้นะคะนะ แล้วการติดต่อการเจรจาของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นการเสริมโง่เฮงให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะนะใจใหญ่ใจกว้างนะคะสามถ้วยอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ ในวันนี้นะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ เป็นคู่หูเป็นที่ปรึกษาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ แต่ใครบางคนดูเหมือนว่าจะมีความรักที่เป็นความลับปิดบังอยู่ด้วยนะคะนะคนโสดต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของบุคคลอื่นได้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ ทานน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้คนเกิดวันพุธนะคะนะ โชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะนะเพราะเรียกว่าคนเกิดวันพุธเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของความฝันที่แปลกๆด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ลองดูนะคะว่าฝันเห็นเลขอะไรกันนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขแปดเลขหนึ่งนะคะ เลขสองแล้วก็เลขสามนะคะ ที่จะให้โชคสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสห้าไม้เท้านะคะ หน้าที่การงานวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องรอบคอบด้วยนะคะ The Fool นะคะ ต้องปล่อยวางนะคะนะ ต้องคิดบวกคิดดีเข้าไว้นะคะ ต้องใจกล้าบ้าบิ่นนะคะนะ กล้าได้กล้าเสียพร้อมลุยนะคะนะสี่ถ้วย แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ในวันนี้นะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะนะ งานเยอะงานหนักงานมากนะคะนะ งานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะนะ หรือว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบ เอ่อใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะนะ วันนี้การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน การมีปากเสียงมีข้อขัดแย้งมีข้อตกลงที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะนะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติกันไปนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจึงจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ ในวันนี้รวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะ The Fool นะคะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะ ออกไปสมัครงานออกไปหางานมีเกณฑ์ว่าจะได้งานนะคะ ถ้าไม่เลือกมากนะคะนะ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ตกงานเนาะ เพราะบางครั้งคนวันพฤหัสค่อนข้างจะช่างเลือกนะ อะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ รวมถึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะนะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ มาตั้งกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆให้นะคะนะ เรียกว่าฉันไม่พอใจฉันก็ลาออกนะคะ ออกแบบกระทันหันอะไรแบบนั้นนะคะนะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้หน้าที่การงานหายากนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสใช้เงินเก่งมากนะคะนะ มีเท่าไรใช้หมดนะคะนะ เรียกว่าใช้เงินไม่ค่อยคิดนะคะนะ ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะว่าใครบางคนดูเหมือนอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนกันนะคะนะ เรียกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกัน การมีปากมีเสียงกันมี เอ่อมีเรื่องระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันนะคะนะ เพราะว่าใครบางคนดูเหมือนจะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะนะ ต้องลดทิฐิลดอีโก้ลงด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดนะคะนะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ยังรักสนุกไม่ผูกพันนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกข้อเท้าข้อเข่านะคะ ปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะนะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขสี่แล้วก็เลขแปดนะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันศุกร์สามเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะนะสามเหรียญการค้าการขายนะคะประสบผลสำเร็จดีมีรายได้เข้ามานะคะมีเงินมาให้หมุนเวียนนะคะหรือใครบางคนนะคะช่วงนี้นะคะมีเหตุให้ต้องเดินทางนะคะกลางค่ำกลางคืนเดินทางกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะการค้าการขายนะคะนะเรียกว่าให้ค้าขายในช่วงเช้านะคะนะรวมถึงช่วงค่ำๆนะคะจะมีรายได้ดีนะคะสิบเหรียญมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะหน้าที่การงานนะคะทำงานดึกๆดื่นๆทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้การงานประสบผลสำเร็จดีมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยนะคะข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆกันเกิดขึ้นด้วยนะคะนะเรียกว่า คนเกิดวันศุกร์นะคะนะหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะรวมถึงสิบเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้านะคะการซื้อขายกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะโชคลาภมีนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่ามีโชคจากบ้านเลขที่นะคะมีโชคตัวเลขจากความฝันด้วยนะคะการเงินเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์การเงินไม่ติดขัดนะคะแต่ดูเหมือนใครบางคนรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะในเร็ววันนี้นะคะการเงินมีเข้ามาให้หมุนเวียนให้จับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะช่วงนี้แต่ใครบางคนก็กังวลใจไปก่อนนั่นเองนะคะนะเรียกว่ากลัวว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆจะไม่เพียงพอนะคะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะดูเหมือนคนเกิดวันศุกร์นะคะจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะนะเรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านั่นเองช่วงนี้ความรักมันอาจจะดูเงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจไปบ้างนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังน้อยใจคู่ครองคนรักอยู่นั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักต่างวัยนะคะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ รวมถึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะก็เรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานนะคะจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์นะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะนะ เพราะช่วงนี้อาจจะอยู่กับหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าดูหนังสือหนังหาตำรับตำรามากจนเกินไปนั่นเองนะคะ เรียกว่าหาเวลาพักสายตาบ้างนะคะ รวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์โชคลาภมีนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลขเก้า มีเลขสาม มีเลขแปด แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันเสาร์อัศวินไม้เท้านะคะนะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ห้าเหรียญนะคะ ดูเหมือนใครบางคนจะเหนื่อยๆกับงานนะคะ ช่วงนี้อ่อนล้าอ่อนแรงนะคะนะ ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะ Wheel of Fortune นะคะนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะนะศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะนะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะนะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดี มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะ ใครที่รอคอยอะไรอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะนะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะนะ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะคะนะ ใครบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมขยับขยายนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยขยับขยายต่อเติมธุรกิจด้วยนะคะ การค้าการขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะนะ จะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในวันนี้นะ การเงินนะคะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะนะ มีรายได้เข้ามา มีรายรับเข้ามานะคะนะ รวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากได้รถยวดยานพาหนะนะคะ อยากได้ในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะ เรียกว่ายังแฮปปี้ยังสุขสันต์ดีนะคะนะ คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักในโลกออนไลน์นะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดน ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ อาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนะคะ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ หรือคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะ ก็มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เลขห้านะคะ ที่จะให้โชคนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเลขอะไรกันบ้างนะคะ เลขหนึ่งนะคะ เลขแปดนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะ ก็มีเลขหนึ่งมีเลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ